วันนี้เราพาทุกคนมาดูโครงการสร้างเสร็จพร้อมอยู่ในแนว MRT สายสีม่วงกัน กับโครงการ Supalai Veranda รัตนาธิเบศร์คอนโดสร้างเสร็จพร้อมอยู่ริมถนนรัตนาธิเบศร์ใกล้ MRT บางกระสอ สามร้อยแปดสิบ เมตร ราคาเริ่มต้น หนึ่งจุดสามเก้า ล้านบาท ด้านในโครงการจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกัน ตัว MRT สายสีม่วงนะครับทุกคนรู้สึกว่า Condonewb เนี่ยจะยังไม่เคยมารีวิวคอนโดโครงการรอบๆนี้เลย ฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเราเลยจะขอมารีวิวตัวทำเลของโครงการ Supalai Veranda โครงการนี้กันก่อนเลย MRT สายสีม่วงที่อยู่ด้านหลังเบนนะครับทุกคนเป็น MRT ที่วิ่งออกมาจาก INTERCHANGE MRT สถานีเตาปูนเนาะซึ่งนั่นแปลว่าการเดินทางด้วยระบบรางของลูกบ้านในโครงการนี้เนี่ยที่จะเข้าไปทำงานในย่านใจกลางเมืองเนี่ยก็สามารถใช้งาน MRT สายสีม่วงด้านหน้าที่สถานี MRT บางกระสอซึ่งห่างออกไปแค่ประมาณ สามร้อยแปดสิบ เมตร เดินไปแค่ สิบ นาทีเท่านั้นเอง และก็ไปเปลี่ยนสาย INTERCHANge ที่สถานี MRT เตาปูน INTERChange กับ MRT สายสีน้ำเงิน ซึ่งสามารถนั่งไปยังแหล่งงานที่เป็นย่านใจกลางเมืองได้หลากหลายทำเลเลย ส่วนการเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวนะครับทุกคนตัวถนนรัตนาธิเบศร์ด้านหลังเบนเนี่ยเป็นถนนที่สามารถเดินทางเชื่อมต่อไปยังถนนสายหลักได้หลากหลายสายเลย ไม่ว่าจะเป็นถนนวิภาวดีรังสิตซึ่งมีทางยกระดับอุตภิมุขดอนเมืองโทเวอยู่ด้านบน ถนนประชาชื่นที่ขับเลียบคลองประปาตรงเข้าไปยังบางซื่อทางพิเศษศรีรัตน์ทางด่วนขั้นที่สองหรือจะเดินทางออกนอกเมืองเนี่ยไปยังถนนราชพฤกษ์หรือกาญจนาภิเษกก็วิ่งไปเส้นตรงได้ง่ายๆเลยด้วยครับ ส่วนแหล่งความอุดมสมบูรณ์รอบโครงการนะครับทุกคนทำเลนี้นะครับจะอยู่ใกล้กับเซ็นทรัลแล้วก็บิ๊กซีรัตนาธิเบศร์เลย รวมถึงบริเวณรอบๆเนี่ยก็ยังมีร้านอาหารคาเฟ่แล้วก็ตลาดพวกสตรีทฟู้ดเนี่ยทั้งหมดนี้เนี่ยอยู่ในระยะที่สามารถเดินเท้าได้ สิบถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นเองครับเรื่องทำเลของตัวโครงการนะครับก็จะมีประมาณนี้ครับทุกคนเดี๋ยวต่อไปให้ตินาพาทุกคนไปดูข้อมูลตัวโครงการและก็ภาพรวมตัวโครงการกันครับ
Supalai Veranda รัตนาธิเบศร์เป็นคอนโดมิเนียม high-rise ความสูง สามสิบสาม ชั้น จำนวน หนึ่ง อาคาร บนเนื้อที่ประมาณ ห้า ไร่ ริมถนนรัตนาธิเบศร์ด้านในประกอบไปด้วยยูนิตพักอาศัยจำนวน หนึ่งพันห้าสิบสี่ ยูนิต และยูนิตร้านค้าจำนวน สิบสอง ยูนิต พร้อมที่จอดรถประมาณ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์โดยยูนิตพักอาศัยจะประกอบไปด้วย ห้องสตูดิโอขนาด สามสิบถึงสามสิบเอ็ดจุดห้า ตารางเมตร ห้องแบบ one bedroom ขนาด สี่สิบห้าถึงสี่สิบเจ็ดจุดห้า ตารางเมตร ห้องแบบ two bedroom ขนาด หกสิบสองถึงเจ็ดสิบสี่ ตารางเมตร และเพนท์เฮาส์ ห้าสิบหกถึงเก้าสิบสอง ตารางเมตร ภาพรวมของโครงการนะคะ เมื่อเรามาถึงด้านหน้าของโครงการ ก่อนที่จะเข้าไปในตัวโครงการเนี่ย เราจะผ่านป้อมรปภก่อนค่ะ โดยจะมีระบบรักษาความปลอดภัยเป็นไม้กระดกหนึ่งชั้น รถยนต์จะสามารถเข้าออกด้วยระบบ Easy Pass ค่ะ โดยบริเวณรอบๆอาคารเนี่ยจะเป็นสวนแนวราบค่ะ มีการลงต้นไม้ใหญ่เอาไว้รอบตัวอาคารเลย รวมถึงยังมีสนามหญ้าและเครื่องเล่นสำหรับเด็กด้วย โดยขนาดของพื้นที่สีเขียวแนวราบเนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ รวมถึงมีพื้นที่จอดรถแนวราบจอดได้ประมาณ เจ็ดสิบ คันค่ะ ต่อไปจะเป็นจุด drop off ค่ะ จุด drop off เนี่ยจะอยู่ติดกับตัวล็อบบี้เลย ตัวล็อบบี้เนี่ยจะเป็นล็อบบี้เพดานสูงค่ะ มีการวางโซฟาเอาไว้ให้ลูกบ้านได้ใช้งานกันหลายจุดเลยค่ะ และในชั้นเดียวกันนี้ก็จะมีส่วนของ mail room smart locker และลิฟต์โดยสารจำนวน สี่ ตัวค่ะ และ service ลิฟต์อีก หนึ่ง ตัว โดยการขึ้นอาคารของลิฟต์โดยสารนั้นจะต้องใช้คีย์การ์ดหรือว่าสแกนนิ้วเท่านั้นค่ะ จากนั้นนะคะในชั้นที่ สองถึงห้าเนี่ยจะเป็นพื้นที่จอดรถค่ะทำให้ยูนิตพักอาศัยเนี่ยจะเริ่มต้นในชั้นที่ หก ค่ะ โดยในชั้นที่ หก นี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของยูนิตพักอาศัยรวมกับพื้นที่ส่วนกลางค่ะ โดยพื้นที่ส่วนกลางในชั้นนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วยสระว่ายน้ำแบบ Infinity Edge Pool ระบบเกลือ ขนาด สามสิบจุดแปด คูณ เก้าจุดสามห้า เมตร ลึก หนึ่ง เมตร พร้อมสระเด็กขนาด ห้าจุดหกศูนย์ คูณ เก้าจุดสามห้า เมตร ลึก ศูนย์จุดสี่ เมตรค่ะ สวนหย่อมพร้อม terrace เป็นพื้นที่นั่งพักผ่อน รวมถึงมีสนามหญ้าให้ด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังมีพื้นที่สีเขียวที่เรียกว่า Pocket Garden เนี่ยกระจายตัวอยู่ทุกๆ สาม ชั้นค่ะ ถัดจากชั้นที่ หก มานะคะ ในชั้นที่ เจ็ดถึงสามสิบเอ็ด เนี่ยจะเป็นยูนิตพักอาศัยทั้งหมดค่ะ และในชั้นที่ สามสิบสอง เนี่ยจะเป็นยูนิตพักอาศัยร่วมกับส่วนกลางค่ะ โดยในชั้นนี้นะคะค่อนข้างส่วนตัวมากค่ะ เพราะมียูนิตพักอาศัยแค่เพียง สิบหก ยูนิตเท่านั้น แถมทั้งสองฝั่งของอาคารยังมีพื้นที่สีเขียวโอบล้อมเอาไว้ด้วยค่ะ และถ้าอยากได้วิวด้วยได้พื้นที่สีเขียวด้วยเนี่ยก็แนะนำชั้น สามสิบสาม เลยค่ะ ชั้นที่ติ๊กกำลังยืนอยู่ตรงนี้นี่เองค่ะ นอกจากนี้บนชั้น สามสิบสาม เนี่ยก็ยังมีพื้นที่ส่วนกลางอื่นๆ รวมอยู่ด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฟิตเนสขนาดใหญ่ที่รองรับการใช้งานพร้อมกันของลูกบ้านได้ รวมถึงมี co-working space สำหรับนั่งทำงาน และยังมี sky lounge ด้วยค่ะ
ต่อไปนะครับทุกคนไปดูห้องตัวอย่างกันครับ ห้องตัวอย่างที่ Condonewb พาทุกคนมาดูในวันนี้เนี่ยมีทั้งหมด สอง type ด้วยกัน ซึ่งจะเป็น type Studio ขนาด สามสิบเอ็ด ตารางเมตร และก็ type ทู bedroom ขนาด หกสิบเก้าจุดห้า ตารางเมตรครับ ราคาเฉลี่ยของทั้งโครงการเนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาทต่อตารางเมตร และค่าส่วนกลางเนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้า บาทต่อตารางเมตรครับ โดยห้องทุกห้องเนี่ยจะขายแบบ fully fitted สิ่งที่ลูกบ้านจะได้เหมือนกันในทุกๆยูนิตเนี่ยก็คือ Air Wall Type Wallpaper เฟอร์นิเจอร์ชุดครัว เครื่องทำน้ำอุ่น และก็ฉากกั้นอาบน้ำกระจกนิรภัย และก็สุขภัณฑ์ในห้องน้ำครับ โดยทุกยูนิตนะครับทุกคนความสูงตั้งแต่พื้นจรดฝ้าเพดานเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดหก เมตรครับอ่ะเรามาดูห้อง type นี้กันก่อนเลย type นี้คือห้องสตูดิโอนะครับทุกคน ห้องนี้เนี่ยเมื่อเข้ามาในพื้นที่ส่วนแรกที่ห้องตัวอย่างเขาตกแต่งมาให้เนี่ยจะเป็นในส่วนของ living area ก่อน บานประตูที่อยู่ติดกันเนี่ยจะเป็นบานประตูไม้นะครับเป็นไม้ที่ได้สีตามนี้ทุกยูนิตเลย แล้วก็บานประตูเนี่ยถือว่าค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ตัวห้องนะครับทุกคนมีความหน้ากว้างมากๆ คือต้องบอกก่อนว่าห้องตัวอย่างห้องนี้เนี่ยเขาตกแต่งมาเป็นตัวอย่างให้คุณดูเท่านั้นนะครับ แต่ว่าในเวอร์ชันห้องจริงเนี่ยจะไม่มีตัวฉากกั้นที่เป็นอ่าประตูกระจกบานเลื่อนแบบสามตอนแบบนี้นะฮะ ก็จะเป็นห้องสตูดิโอที่ทะลุถึงกันได้ทั้งหมดเลย ซึ่งฉากกั้นตรงนี้นะครับทุกคน ถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ห้องสตูดิโอแบบนี้เนี่ย ก็สามารถทำเองได้ ก็จะทำให้พื้นที่ในห้องเนี่ยเป็นสัดส่วนมากขึ้นด้วย ทีนี้ในส่วนของ living area ที่ทางโครงการเขาจัดห้องตัวอย่างมาให้เราดูเนี่ย จะเป็นส่วนของ living area ที่มีขนาดความกว้างเท่ากับหน้ากว้างของห้องเลย ฉะนั้นเนี่ยระยะของทีวีเนี่ยก็จะเป็นระยะที่ค่อนข้างกว้างเลย เราสามารถที่จะติดตั้งทีวีแขวนผนังขนาด ห้าสิบ นิ้ว หกสิบ นิ้ว หรือ oversize ก็ได้ครับทุกคน ส่วนพื้นที่วางโซฟาเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างกว้างเลย เพราะว่าสามารถวางโซฟาขนาด สาม ที่นั่งได้ หรือว่าจะเป็น สาม ที่นั่งรูปตัว L พร้อมกับ armchair เล็กๆสักตัวหนึ่งก็ยังสามารถทำได้เลยครับทุกคน ต่อไปนะครับทุกคนขยับเข้ามาด้านในอีกนิดนึงเนี่ยจะเป็นห้องนอนและห้องตัวอย่างเนี่ยเขาจัดมาให้เป็นเตียงขนาด ห้า ฟุต พร้อมกับ built-in ตู้เสื้อผ้าไว้บริเวณหัวเตียงด้วย ฉะนั้นเนี่ยพื้นที่บริเวณปลายเตียงเนี่ยจะเหลือค่อนข้างเยอะ และก็จะมีปลั๊กไฟมาให้ด้วย ในห้องตัวอย่างนะครับก็ทำเป็นโต๊ะทำงานที่อยู่รวมกับโต๊ะเครื่องแป้ง มีการทำชั้นวางของ มีการทำลิ้นชักต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ค่อนข้างดี แต่ถ้าเกิดว่าใครของเยอะเนี่ยพื้นที่ในห้องจริงเนี่ยตรงนี้จะเป็นผนังเปล่าทั้งหมด เราสามารถ built-in ตู้ทำเป็นตู้เก็บของอะไรได้เต็มที่เลย หรือว่าถ้าเกิดว่าใครจะใช้พื้นที่ living area ข้างนอกเมื่อกี้ รับประทานอาหารด้วยเนี่ยก็สามารถที่จะย้ายทีวีมาติดตั้งบริเวณปลายเตียงตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน นอนดูทีวีสบายๆเลยครับ ส่วนต่อไปนะครับทุกคนจะเป็นในส่วนของห้องน้ำและห้องน้ำของโครงการเนี่ยจะเป็นห้องน้ำที่เป็นหน้าตา standard ของทั้งโครงการเลย ด้านในเนี่ยลูกบ้านก็จะได้ห้องน้ำที่หน้าตาเหมือนกับในห้องตัวอย่างทุกประการเลยครับ สุขภัณฑ์ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นตัวอ่างล้างหน้า โถสุขภัณฑ์เนี่ยก็จะเป็นของคอตโต้ทั้งหมด มีฉากกั้นอาบน้ำที่เป็นกระจกนิรภัยมาให้ และก็รวมถึงมีเครื่องทำน้ำอุ่นมาให้ด้วยนะครับ และนอกจากนี้ในห้องน้ำก็ยังมีตัวอ่าหน้าต่างบานกระทุ้งสำหรับระบายอากาศเอาไว้ให้ด้วย แล้วก็มีกระจกสองหน้า และก็ราวแขวนผ้าเช็ดตัวที่เป็นราวเหล็กเนี่ยมาให้กับทุกยูนิตเลยครับ ต่อไปครับทุกคนไปดูส่วนสุดท้ายของห้องนี้กันนะครับ เป็นส่วนของครัวปิดที่อยู่ติดกับระเบียงครับทุกคน ส่วนนี้เนี่ยทางโครงการเขาจะกั้นมาให้ด้วยผนังกระจกที่เป็นประตูบานเลื่อนแบบนี้นะครับ จะเป็นประตูบานเลื่อนที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็รางเนี่ยจะฝังไว้ที่พื้นด้านล่างด้วย ตัวขนาดของห้องครัวนะครับทุกคนถือว่าค่อนข้างใหญ่มากนะ นี่คือห้อง Type Studio นะครับทุกคน อ่ะ ลองกางแขนสุด นี่คือขนาดของห้องครัวที่ค่อนข้างใหญ่มากและก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับ ทางโครงการเนี่ยเขาจะ built-in ให้แบบนี้ทุกยูนิตเลยนะครับ และก็จะมีการทำงานระบบสำหรับติดตั้งเครื่องซักผ้าเอาไว้ให้ตรงข้ามกับชุดครัวนี้ด้วยนะครับ พื้นที่บริเวณตรงข้ามกับชุดครัวนะครับที่เมื่อกี้เป็นบอกว่าสามารถติดตั้งเครื่องซักผ้าได้เนี่ย ถ้าเกิดใครไม่ได้ซักผ้าเองเป็นประจำนะครับ ก็อาจจะ built-in พื้นที่บริเวณตรงข้ามนี้นะครับเป็นเคาน์เตอร์สำหรับนั่งกินข้าวหรือว่าเป็นตู้เก็บของก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ
ห้องนี้นะคะเป็นห้องแบบ two bedroom ค่ะ ซึ่งห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องมุมที่อยู่ทางทิศเหนือเลยค่ะ เมื่อเข้ามานะคะในส่วนแรกเนี่ยจะเป็นโถงขนาดใหญ่ค่ะ ที่จะจำแนกแยกไปยังส่วนต่างๆของห้องค่ะ โดยโถงนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่ใช้ร่วมกันระหว่าง living area กับโซนรับประทานอาหารค่ะ โดยพื้นที่รับประทานอาหารในห้องตัวอย่างเนี่ยเขาก็จะวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารขนาดสี่ที่นั่งเอาไว้ค่ะ สามารถวางได้สบายๆ โดยไม่อึดอัดเลย โดยในพื้นที่เดียวกันนะคะ ก็จะมีผนังโล่งๆ ค่ะ สามารถทำเป็นโต๊ะวางของหรือว่า built-in เป็นตู้วางของก็ได้ค่ะ และส่วนต่อไปนะคะ เป็นส่วนของ living area ค่ะ ที่จะอยู่ติดกับระเบียงเลยค่ะ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเหลือเฟือที่จะวางโซฟาขนาด สาม ที่นั่ง สี่ ที่นั่ง โซฟาตัว L พร้อม armchair ก็แล้วแต่เลยค่ะ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามกันเนี่ยผนังจะมีพื้นที่ค่อนข้างจำกัดเนาะ สามารถติดตั้งทีวีขนาด ห้าสิบถึงหกสิบ นิ้วได้เท่านั้นค่ะ นั่นก็เป็นเพราะว่าส่วนที่ตรงข้ามกับโซฟาเนี่ยก็จะเป็นห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำค่ะ ตัวห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำหน้าตามาตรฐานของโครงการเลยค่ะ เป็นห้องน้ำโซน living area และห้องนอนรองค่ะ ส่วนบริเวณครัวเนี่ยทางโครงการจะกั้นด้วยประตูกระจกบานเลื่อนแบบ สอง ตอนค่ะ ชุด built-in ครัวก็จะเป็นชุด built-in มาตรฐานเหมือนกับห้องเมื่อสักครู่เลยค่ะ ความพิเศษของระเบียงตรงนี้นะคะ ก็คือสามารถเชื่อมต่อไปยังห้องนั่งเล่นได้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูในส่วนของห้องนอนกันเลยดีกว่าค่ะ มาเริ่มกันที่ห้องนอนรองกันก่อนเลย ในห้องตัวอย่างนะคะ เขาจะตกแต่งมาด้วยการวางเตียงขนาด สาม ฟุตค่ะ เป็นห้องนอนสำหรับลูกสาว โดยในห้องนอนรองเนี่ยจะมีหน้าต่างบานเลื่อนมาให้เอาไว้ใช้เป็นช่องแสง แล้วก็ระบายอากาศด้วย ขนาดของหน้าต่างเนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่เลย และเอาจริงๆนะ พื้นที่ของห้องนี้เนี่ยไม่เล็กเลยค่ะ ถ้าจะวางเตียงเป็นขนาด ห้า ฟุตเนี่ยก็ทำได้สบายๆเลย บริเวณปลายเตียงเนี่ยก็ยังมีการติดตั้งงานระบบสำหรับทีวีแขวนผนังมาให้อีกด้วยค่ะ ส่วนห้อง Master Bedroom นะคะ ก็อยู่ตรงข้ามกับห้องนอนรองเลยค่ะ ในห้องตัวอย่างนะคะ ทางโครงการเนี่ยวางเตียงขนาด ห้า ฟุตมาให้ ปลายเตียงก็มีการติดตั้งงานระบบสำหรับทีวีแขวนผนังเช่นกัน แต่ว่าจุดเด่นของห้อง Master Bedroom ก็คือ จะเป็นห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัวค่ะ เป็นห้องน้ำหน้าตามาตรฐานของโครงการเลย ได้ทุกอย่างตามนี้เลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ บริเวณหัวเตียงเนี่ยก็ยังมีกระจกบานเลื่อนสำหรับระบายอากาศและเป็นช่องแสงอีกด้วยค่ะรวมถึงมีระเบียงในตัว เป็นระเบียงขนาดใหญ่ที่สามารถใช้งานได้อย่างจริงจัง ไม่ต่างจากระเบียงใน Living Area เลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นรีวิวของโครงการ Supalai Veranda รัตนาธิเบศร์ค่ะ
อ่าถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ ช่วงนี้ในโปรโมชั่นเขามีด้วยนะ โปรโมชั่นของโครงการเนี่ยก็คือศุภาลัยสบายๆอยู่ฟรีสูงสุด ยี่สิบสี่ เดือน เป็นโปรโมชั่นของช่วง คิว สอง ปี หกสี่ นะครับทุกคนก็คือจะเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน หกสี่ ถึง สามสิบ มิถุนายน หกสี่ เลย ก็ใครที่สนใจก็สามารถที่จะเข้ามาที่ตัวโครงการได้เลย หรือว่าจะเช็คกับทางเว็บของโครงการก่อนก็ได้ หรือว่าโทรมาสอบถามก็ได้เช่นเดียวกันครับ
โอเคค่ะ ถ้าหากว่าใครชอบโครงการนี้และอยากติดตามเราในโครงการต่อๆไปเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ Condonewb นะคะ บ๊ายบายค่ะ